ค่ะพบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพอริยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เราจะมารีวิวดินสอสีไม้ของ Master Art นะคะ รุ่น Master Art Series นะคะ มีถึง 100 เฉดสีด้วยกันนะคะ ถือว่าเขาทำออกมาใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น New Collection ของเขานะคะ เขาทำสีมาเพิ่มถึง 28 เฉดสีนะคะ ปกติแล้วเนี่ย Master Art เขาจะทำสีออกมาเยอะสุดอยู่ที่กล่องหนึ่งก็จะ 72 เฉดสีใช่ไหมคะ แต่ว่ากล่องนี้นะคะ จะเป็นกล่องที่พิเศษมากๆเลย มีถึง 100 เฉดสีด้วยกันนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แกะออกมานะคะ ดินสีที่อยู่ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โห เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ ถาดแรกนะคะ ก็จะเป็นสีโทนน้ำเงินแบบนี้นะคะ ไล่ทุกๆเฉดสีเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ โห กล่องที่2ค่ะ อันนี้จะเป็นถาดที่2นะ เขาก็จะมาในเซตแบบนี้เลยนะคะ มีทุกๆเฉดสีกันเลยทีเดียว ให้ดูสีใกล้ๆค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ถาดสุดท้ายค่ะ นี่ เป็นโทนสีพาสเทลชมพูสวยนะคะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญแถมฟรีกบเหลาดินสอสีไม้ให้ด้วยถึง2อันด้วยกันนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ซื้อกล่องเดียวนี้ใช้ได้แบบนานคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูแท่งสีใกล้ๆนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ไส้สีนะคะก็จะอยู่ที่ 3.3 มิลนะคะ คือไส้สีกำลังพอดีนะคะ นี่แบบนี้เลยรับรองใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสวอชสีให้ดูถึง 100 เฉดสีเลยนะคะ ว่าสีของเขาเนี่ยออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทสสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 107 สีนะคะ ก็จะมาในโทนสีแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ พอลงกระดาษขาว มันก็เลยจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะสำหรับสีอื่นก็ถือว่าโอเคนะคะ เนื้อสีของเขาก็ละเอียดใช้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 625 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกและคุ้มมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราลาไปแล้วนะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ